พบกับเรา ดร.เกียรติศักดิ์ ทนายธนิพนธ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายความวิถีพุทธ และทีมทนายความ
สวัสดีค่ะ ดิฉัน อัชราพันธ์ ชัยสถาน ทีมดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายวิถีพุทธ และทีมทนาย มีเพื่อนจากใน Facebook นะคะ ได้ส่งข้อความมาสอบถาม เกี่ยวกับ การหมิ่นประมาท อันไหน ข้อความไหนที่ดูลักษณะเข้าข่ายหมิ่นประมาท หรือไม่ผิดหมิ่นประมาท ซึ่งในปัจจุบันนี้นะคะ เรื่องการหมิ่นประมาทนี่ มากพอสมควรในปัจจุบัน บางคนก็โดนใส่ความกันจริงๆ ที่สามารถระบุตัวตนได้ชัดเจน ทำให้ได้รับความเสียหายจริงๆ ซึ่งก็มีความจำเป็นที่จะดำเนินคดีตามกฎหมายกับผู้กระทำความผิด ซึ่งส่วนใหญ่นะคะก็จะ แจ้งความดำเนินคดี หรือ บางคนก็ต้องการความรวดเร็วนะคะ จึงให้ทนายความฟ้องคดีแทน ซึ่งตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 326 และมาตรา 328 นะคะ มาตรา 326 ได้วางหลักไว้ว่า ผู้ใดใส่ความต่อบุคคลที่ 3 โดยประการที่น่าจะทำให้ผู้อื่นนั้นเสียชื่อเสียง ถูกดูหมิ่น หรือถูกเกลียดชัง ผู้นั้นกระทำความผิดฐานหมิ่นประมาท ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน 1 ปี หรือปรับไม่เกิน 20,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ มาตรา 328 วางหลักไว้ว่า ถ้าความผิดฐานหมิ่นประมาทได้กระทำการโดยโฆษณา ด้วยเอกสาร ภาพวาด ภาพระบายสี ภาพยนตร์ ภาพหรือตัวอักษรที่ทำให้ปรากฏไม่ว่าด้วยวิธีการใดๆ แผ่นเสียง หรือสิ่งบันทึกเสียง บันทึกภาพ หรือบันทึกอักษร กระทำโดยการกระจายเสียง หรือกระจายภาพ หรือโดยกระทำโดยการป่าประกาศด้วยวิธีอื่น ผู้นั้นต้องระวางโทษจำคุก ไม่เกิน 2 ปี หรือปรับไม่เกิน 200,000 บาท การหมิ่นประมาทนั้นนะคะ ต้องระบุชื่อหรือรูปภาพหรือตัวตน หรือการแสดงออกอื่นๆที่คนทั่วไปสามารถรับรู้ได้ว่าเป็นคนคนนั้นไม่ใช่บุคคลทั่วไป พบเห็น หรือได้ยินมาแล้วไม่ทราบว่าเป็นใครเลย แบบนั้นนะคะ ถือว่าไม่มีความผิด จะพบเห็นได้บ่อยมากที่ด่ากันใน Facebook เข้าไปอ่านแล้วก็เก็บไปคิดไปเองว่าเป็นเราหรือเปล่า อันนั้นเป็นความรู้สึกของตัวท่านเองนะคะ กับการถ้าผู้กระทำความผิดนั้น ระบุชื่อของคุณ หรือลักษณะหรือโพสต์รูปของคุณ หรือแท็ก หรือการอื่นใดที่บุคคลทั่วไปนะคะ ได้พบเห็นแล้วดูว่า แล้วเขาก็ทราบว่าเป็นคุณ การกระทำเหล่านั้นนะคะ ก็ถือว่าเป็นการกระทำหมิ่นประมาท ซึ่งการหมิ่นประมาทนะคะ ก็แบ่งองค์ประกอบหลักๆ ได้ดังต่อไปนี้นะคะ ผู้ใดหมายถึงบุคคลใดก็ได้ หรือชาวบ้านเรียกกันทั่วไปว่าใครก็ได้ ใส่ความด้วยข้อความอันเป็นการหมิ่นประมาทคำว่าใส่ความนี้นะคะ หมายถึงยืนยันข้อเท็จจริง ในการยืนยันความเป็นจริง หรือความเท็จ หรือเอาเรื่องไม่จริงไปแต่งความใส่ร้าย หรือเอาเรื่องจริง ไปกล่าว ก็เป็นความผิด หรือแม้การเล่าเรื่องที่ได้ยินมา ไปพูดให้กับบุคคลอื่นฟัง ก็มีความผิดฐานหมิ่นประมาทได้ค่ะ การใส่ความนี้อาจจะใส่ความโดยวิธีการอื่นใดๆนอกจากพูดก็ได้ เช่น เขียน วาดภาพ การ์ตูน หรือการแสดงกิริยาท่าทางอันใดอันหนึ่ง เช่น คำใบ้เป็นต้น ซึ่งข้อเท็จจริงนะคะ ที่จะเป็นหมิ่นประมาทก็มีดังนี้ค่ะ ต้องไม่ใช่ข้อเท็จจริงที่เป็นเพียงคำหยาบคาย หรือข้อเท็จจริงที่เป็นไปไม่ได้ เช่น กล่าวหาว่าคุณเป็นผีปอบ ซึ่งแน่นอนว่าคุณไม่สามารถที่จะเป็นผีปอบได้ อันนี้คือไม่ผิดหมิ่นประมาทค่ะ ต่อมาก็คือ ต้องเป็นข้อเท็จจริงที่แน่นอน ไม่ใช่คลุมเครือ เลื่อนลอย หรือกล่าวด้วยความน้อยใจ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ กล่าวหาว่าคนคนนั้นเป็นคนเลวทราม ยังไม่แน่ชัดว่าเลวทรามอย่างไร หรือว่าเป็นคนบ้า หมาบ้า เป็นการกล่าวไร้เลื่อนลอยนะคะ ไม่ยืนยันข้อเท็จจริง ซึ่ง จะต้องเป็นข้อเท็จจริงที่ยืนยันได้ในอดีต หรือปัจจุบัน ไม่ใช่เป็นการคาดคะเนในอนาคต ยกตัวอย่างเช่นนะคะ นายก ถามนางขอว่าเป็นชู้กับนายคอ หรือไม่ ถ้าเป็นชู้กันก็ให้เลิกซะ อันนี้ก็คือยังไม่เข้าลักษณะการใส่ความนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นการด่าหรือผู้ใส่ความนะคะ ยกคำพิพากษาฎีกาที่ 2371/2522 นะคะ เช่นคำว่ากะหรี่ อันนี้เป็นความผิดฐานหมิ่นประมาทนะคะ ต่อมาคำว่าผู้อื่น หมายถึงบุคคลใดก็ได้ รวมทั้งนิติบุคคลก็ได้ โดยประการที่น่าจะทำให้ผู้อื่นนั้นเสียชื่อเสียงถูกดูหมิ่นหรือถูกเกลียดชัง เพียงแค่ว่าคุณน่าจะเสียหายก็เป็นความผิดแล้วค่ะ ไม่ต้องรอให้ความผิดนั้นเกิดขึ้นก่อน ถ้าครบองค์ประกอบดังกล่าวข้างต้น จึงเป็นความผิดฐานหมิ่นประมาท แต่ทั้งนี้ความผิดหมิ่นประมาทนี้ก็เป็นความผิดยอมความได้ ถ้าหากตกลงเจรจากันก่อน ศาลมีคำพิพากษา ก็ถอนแจ้งความหรือถอนฟ้องกันได้ค่ะ หากท่านไม่ได้รับความเป็นธรรมและยากจน ท่านไม่ต้องเสียกำลังใจไปนะคะ ทางสภาทนายความของเราช่วยเหลือให้ท่านฟรี ท่านสบายใจได้ค่ะ เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะ ขอบคุณที่ไลค์ ขอบคุณที่แชร์ต่อ ขอบคุณที่บอกต่อ และขอบคุณที่ร่วมกันทำความดี เพื่อความดี ดิฉัน อัชราพันธ์ ชัยสถาน ทีมดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายวิถีพุทธ และทีมทนาย สวัสดีค่ะ